จึ้งมากเว่อร์แอฟ ทักษอร พาย้อนวัย Y2K แบบนี้เรียกแม่ไม่ได้แล้ว เป็นสเปคของหนุ่มๆหลายคนเลยค่ะสำหรับนางเอกแอฟ ทักษอรด้วยภาพลักษณ์ที่ดูหวานเรียบร้อยพูดน้อยวางตัวดีมาตลอด และไม่แปลกใจที่ใครที่ได้ร่วมงานด้วย ต่างประทับใจไม่ลืม นอกจากนี้เรื่องความสวยก็สร้างชื่อถูกชื่นชมกันอยู่ตลอด และแม้ปัจจุบันจะอายุ 42 ปีแล้วก็ตาม แถมเป็นคุณแม่ลูกหนึ่ง แต่ออร่าเปล่งปลั่ง มองยังไงก็ไม่มีเบื่อ ล่าสุดทางด้านแอฟ ทักษอรได้โพสต์ภาพตามกระแสวัยรุ่น Y2K พร้อมแคปชั่นระบุว่า Y2K กับสาวแซ่บวันนี้ งานนี้แฟนคลับต่างพากันกดไลค์และคอมเมนต์รัวๆ คนอะไรเรียกว่าสวยทุกอิริยาบถจริงๆค่ะ